รอมันก่อน รอมันก่อน
เป็นซั่น
เอาปลา เทปลาเลยครับ เทปลาเลยครับ
เกี่ยงเว้าให้น้อง
โอ้
มึงอย่าโยกแล้วหมด มึงลากมาซื่อ ลากพยุงมันไว้ก่อน
เต่าติดตีคันหนึ่งอะ เต่าอีหลีติ เต่าคือปลา ถ้าเบิ่งพี่น้อง โอ้ย มุนกัน มุนกัน อุ้ย โอ้ ใจเย็นยุ่น ใจเย็นยุ่นยุ่นกัน
ตักอย่างเดียวเลยกู กูเต่าอีหลีวะ
คันไหนเต่า อู้ คันนี้เต่าใหญ่
แม่ตักไว้ แม่ตักไว้
ดึงแม่มดดึงเอาปลา โอ้ นี่แม่ขึ้นมาพร้อมนี่แม่
ไป ไป
เดี๋ยวขันได้ต้องไป เดี๋ยวขันได้ต้องไป บ่เปิดหน้าหลอก บ่เปิดหน้าหลอกไหม
เพราะมันดึงไปบ่ได้แล้ววะเตี้ย
ดีแล้วก็มาฝูง
ค่อยๆ ค่อยๆ ให้เป็นยังคุบทัน คุบบ่ทัน
<laughs>
มุดเอาในน้ำหมดแล้ว แต่สิฮอดใจแล้ว พี่ปลาติดมาน้ำปลาน่ะ นะ
ค่อยๆ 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 โยกไว้มันซื่อๆ นี่แหละ
คันนี้เต่าพี่น้อง คันพุ่นปลา
ค่อยๆ ค่อยๆ มันนี่อัน คันมันหลุดมัน
เอ้ย ของแท้ตัวนี่ เย้ เย้ เจ้าเว้ย
นี่ว่ายังไงนี่ เอาบ่ เอาบ่ที
เอาบ่ มาถามเอาเสียไหม โอ้ยเนาะ
แกว่าเปิดหน้าลอกพี่
บ่เปิดหน้าลอกอยู่ดิ
โอ้
เอาถุงมาเก็บขี้ดินให้ยังมานี่
บ่เก็บขี้ดินจังได๋ ปลาอยู่นี่นะ
โอ้ หอยอย่างเทิงแหม่ หอยเสียดกว่า ปลาจ่อมใหญ่จ่อมใหญ่
ของแท้ตัวนี้
เอา โอ้ย หมดประจำ
คนยืนเบิ่ง
ยืนเบิ่งกะซ่างเขา
โอ้ น่ะ
โอ้ ได้ปลาเนาะ ปลดปลาแล้วพี่น้อง อุ้ย พุ่นน่ะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่
เดี๋ยว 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 ถ่ายรูปไปนั่นเนี่ย
กินเลิกปะโต ฮะ
ผมบ่ได้ถ่ายให้เจ้า โอ้ย ข่อยสิได้ข่อยกะถ่ายของข่อยแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
หลุดซะ
จกตา ปิดตาไว้สองข้างเลย บ่มีดิ้น งามล่ะ เออ พอได้ลอย
พอได้ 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 พี่น้อง นั่น คลิปนี้ก็มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม กับเต่าหนึ่งแต้ม เต่าปล่อยพี่น้อง เต่าปล่อย ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เกียงศักดิ์กำลังปล่อยอยู่นี่ คืนสู่ธรรมชาติ แต่ว่าเต่าบาดนี่คอยาวขนาดนี้ หางก็ยาว เฮ้ย บุญ เป็นตาย้านนะ ปื๊ดโธ่ เฮ้ย
ไม่ลากมันมาพี้นะเกียง
ปล่อยมัน ปล่อยมัน
ถามก่อนบ่ได้ ถามก่อนบ่ได้
อื้อหือ
เอาไม้นะให้มัน
ยาวขนาดติดตีนมัน ติดนี่หน่อยนี่นะ
เอามีดมา เอามีดมา เฮ้ย โยะ
โอ้ย จะไปไกลนี่นะ เอามือไกลนะ
มันธรรมดานี่ โคตรเขา โคตรเขา
เอามือไกล พูดหันใจหุบหาบหุบหาบอยู่ ปาด มันหันใจหุบหาบหาบอยู่ ปล่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้ทรมานเด้อนี่ เอาเบ็ดออกจากตีนให้มันเด้อนี่ บ่ได้ทรมานสัตว์เด้อครับ นั่น ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติ ไปพี่น้อง ไปแล้ว
เบ็ด
ต่อคลิปใหม่พี่น้อง
หายไปยังไง
อ้าว ว่าตีบ้านเลยแกนี่